สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาติดตามรับฟังประเด็นข่าวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อนะคะ ล่าสุดมีเพจดังเพจหนึ่งซึ่งมีผู้ติดตามเป็นถึง1 ล้านกว่าคน ได้มีการโพสต์ลงในเพจโดยมีใจความว่า ทนายลุงพลถูกศาลตัดสินจำคุก5 ปีคดีลาลาเบลเพราะเป็นหนึ่งในแก๊งปาร์ตี้บางบัวทองตอนนี้ศาลอนุญาตประกันตัวชั่วคราวลุงพลเลือกคนผิดจริงๆ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเฟซบุ๊กจักกีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ก็มาแสดงความคิดเห็นด้วย โดยบอกว่า เพจการเมืองตลาดล่างลุงพลกับทนายเกี่ยวอะไรกับการเมืองเขาไม่ได้ไปม็อบไม่ต้องนำเสนอข้อเท็จจริง ลุงพลกับพี่โนบิตะ ไม่ได้ไปม็อบไม่ต้องนำเสนอในเพจการเมืองแอนตี้ โพสต์เสร็จตายเลยเหรอครับ หายเงียบอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เอาลุงกับพี่โนบิตะไปโยงการเมืองเขาไปเกี่ยวอะไรกับการเมือง เอาเวลาไปประกันตัวแกนนำดีกว่านะแอดมินเพจการเมืองตลาดล่างสติ เพจการเมืองแล้วลุงพลเกี่ยวอะไรกับการเมือง สตินะครับมันคนละคดีกัน ถ้าคุณเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ ไปดื่มกินเหล้าในบ้านเดียวกันพอดีคุณก็จะโดนแบบนี้แหละครับ ตอนนี้เขาจะสู้คดีต่อไปครับ แยกแยะไม่เป็น คนเราย่อมมีผิดพลาดนะครับสติด้วย การเมืองแล้วจะไปแขวะคนอื่นทำไมครับ ตอนนี้พี่เขาเป็นทนาย มีใบอนุญาตการจบครบหมดแล้ว โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็มาแสดงความคิดเห็นว่า น่าสงสารลุงพลจังช่วงนี้ไม่มีข่าวเขาไปทำข่าวประท้วงหมดเอาน่า ลุงม็อบเลิกเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็คงกลับไปหาลุงนะใจเย็นๆ ผมประชดนะครับลุง จักกีแบ่งปันรอยยิ้มก็เลยได้ตอบกลับว่า ดีแล้วครับแกก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวนี่แค่นี้เงินก็เยอะแล้ว เหมือนปรินาเหมือนกันเห็นโพสต์น่าจะเป็น10โพสต์ช่วงประท้วงแต่ละโพสต์ก็แสบๆทั้งนั้นแต่กลับกันไม่มีคนหยิบไปทำข่าวเลย โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า อย่าไปสนใจมากกับข่าวคนพวกนี้ ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติของเราดีขึ้น แบบข่าวแบบการเมืองคืออนาคตของเราเอง สงสาร ทำไมอ่ะแค่ไม่ได้ออกข่าวถึงกับต้องสงสารหรอ แล้วเคยถามลุงไหมว่าอยากเป็นข่าวหรือเปล่า โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า อย่าโพสต์เอาแค่มันค่ะเขาสู้คดีอยู่นะ เพราะเขาไม่ผิด คุณทนายไม่ได้อยู่ตอนลาลาเบลเสียชีวิตนะคะ ควรให้ความเป็นกลางบ้าง หากเป็นสื่อ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า คดีที่น่าสมเพชกับบางคนที่พุ่งเป้าไปโจมตีอาชีพของผู้เสียชีวิต ซึ่งถูกกระทำแทนที่จะประณามคนทำผิด โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า คุณไม่ได้ไปต่อค่ะ คุณทะแนะ ไปวิ่งเล่นกันในคุกก่อนเนาะ ค่อยกลับมาเป็นทนาย ว่าแต่อนาคตมืดมนในสายอาชีพแล้วดิ ว้า แย่จัง จักกีก็เลยตอบกลับว่า เขาสู้คดีเพราะอยู่ในเหตุการณ์ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ เขาไปต่อไปได้อีกไกลค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้นะแอด ถึงจะตามข่าวบ้าง บางทีใครเป็นใครเราก็ไม่รู้ มีคนแนะนำให้ แต่ถ้าเขาอาจจะอยู่ในกลุ่ม แต่เรื่องกฎหมายเขาอาจจะเก่งก็ได้ ส่วนตัวก็คือส่วนตัว แต่ถ้าเรื่องงานเขาอาจจะเก่งเนาะแอด มันคนละเรื่องกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลย ทนายทำตามหน้าที่ตามได้รับมอบหมาย คือมันคนละคนกัน ผู้ต้องสงสัยแต่กลับได้รับการยกย่อง เห็นข่าวลุงพลมาก็นาน ด่าแกกันก็เยอะ นี่คือสงสัยมากว่า จะไปด่าแกทำไม 1. แกคือผู้ต้องสงสัยค่ะ ไม่ใช่ผู้ต้องหา 2. ว่าแกหากินกับศพหลาน คนที่ให้เขาก็ให้แกเอง เขาเอางานมาให้ เอาเงินมาให้ มองกลับกัน เป็นพวกคุณจะเอาไหม 3. นั่นหลานไม่ใช่ลูก เอาจริงๆ ถ้าแกเลิกกับป้าแตน แกก็คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางสายเลือดเลยด้วยซ้ำ ขนาดพ่อแม่ยังเฉยชา ถึงแกเป็นใคร เป็นแค่ลุงเขย ลุงแท้ๆก็ไม่ใช่อีก พ่อแม่อ่ะ ไม่เห็นจะดิ้นจะเดือดร้อนอะไรมากเลย ลูกตายทั้งคน คนร้ายก็ยังจับไม่ได้ ศพลูกก็ไม่เผา เสื้อผ้าก็เผา เห็นพ่อแม่บางคน ลูกโดนฆ่าตาย เห็นเขายังวิ่งเต้นมากกว่านี้เลย ไม่สงสารลุงแกเลยเหรอ ลุงสงสารแกมั่งสิ ลูกแกก็มี เป็นเราเราก็ไม่ชอบ มาด่ามาว่าพ่อเรา ทั้งที่พ่อก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย ไม่ใช่ผู้ต้องหา คุณทนายโนบิตะเขากำลังต่อสู้คดีเพราะอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีไปกินเหล้าร้านเดียวกัน อย่าเหมามารวมกันคนละคนนะคนละเรื่องกันนะเข้าใจนะ ลุงไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับผมว่าอีกคนมากกว่า ใครแนะนำลุงพลแกคงไม่ได้เลือกทนายคนนี้แน่ๆต่อให้เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีเงินเตรียมติดคุกได้เลย ผิดตั้งแต่ไปฟ้องอัจฉริยะแล้วลุงคดีน้องชมพู่ก็ยังไม่จบน่าจะอยู่เงียบๆใครด่าใครว่าก็ปล่อยเขาไป นอกจากบางเรื่องที่อาจจะกระทบเรามากๆคอยสู้ตามกฎหมาย แล้วเลือกทนายแต่ละคนเพียใจแทน หนังแบบนี้อาจมีหักมุมนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกคนบ้านๆทำไมต้องเล่นตามน้ำลุงพลเปลี่ยนคนได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงพยานหลักฐาน น่ะสำคัญมากกว่า ผมก็ว่าอยู่ชื่อคุ้นๆทนายของลุงพล มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยที่เอามาโพสต์นะคะยังต้องสู้คดีอยู่ค่ะ ใครที่รอดูลุงพลแดกข้าวลุงพลขี้ลุงพลแปรงฟันลุงพลถ่มน้ำลาย ลุงพลนุ่งผ้าขาวม้า ลุงพลไม่ใส่เสื้อ รอก่อนนะคะ ให้ไปม็อบก่อนค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ หลงตัวเองและเชื่อพ่อยกกระเทยยก ผมว่าลุงพลคิดผิดแล้วที่ไปเชื่อทนายคนนี้ที่ไปฟ้องใครๆ เงินหมดหน้าตักแน่ๆลุงพลสวยแล้วลุงพล อ้าวบริจาคสิท่านผู้ชม สุดท้ายน้องลาลาเบลก็ได้รับความเป็นธรรมสาธุ